ค่ะ เก็บผักอีกแล้ววันนี้ ผักสดๆ นี่ผักบุ้งนะ อุ้ยสวย สวยกับต้นพริกอีกคนเก็บ อื้อหือ
พอดีเลย ตัดตัดท่อนนะ
สวยมาก ผัดอีกแล้ว จริงๆได้กินทุกวันนะคะ ผักนี่เมื่อกี้เก็บมะระกัน นี่ได้เป็นเยอะเลย ดูวิวไปด้วยนะคะนี่ สวยๆ
เด็ดเอาแต่อ่อนๆนะ
เอาแต่ปลายๆนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็แตก
ถึงไม่ต้อง
สะเดาก็เริ่มโตนะ
ถึงไม่ต้องเอาทิ้งอยู่
อืม ไปพุ่งกันค่ะ เดี๋ยวดักเปาะเปาะเปาะเลยนะคะ อ่อน แต่ไซส์เนี่ยผัดอร่อยค่ะ กรอบ
กินง่าย
กินง่าย ไซส์นี้ ผัดเสร็จกินข้าวร้อนจบเลย ราดข้าวเลย เช้าเช้าอากาศดีดีนะคะ โทงเทงก็ดกดกนะคะ
ไปเดินมาคนเดียวนี่เดินได้ห้ารอบ คนเดียวเลย
ไปเดินใช่ไหม
ไม่มีเพื่อน
ไม่มีใครเดินเลยเหรอคะ
พี่อีกคนก็ไปใส่บาตร พี่เองก็ไปใส่บาตร
พริกก็ดก ดู นะคะ นี่ สบายแล้ว ต้นข้างหลังก็สวยใช่ ขาว
ขาวอวบกับเขียวอวบ
<laughs>
อืม
ผักทองก็งามงามนะคะ บ้าใบ
ได้แล้ว
ได้แล้วนะคะ
เนี่ยได้แล้วมือนึง
ก็จบด้วยภาพสวยๆนะคะ นะคะ ฝากกดติดตามด้วย สวัสดีค่ะ